ศูนย์วินาทีศูนย์นาฬิกาเครื่องหมาย การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีชาวยูทูบ Sthang Number Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพาทุกคนไป อืม เป็นเปิด TalkBack นะครับ
หน้าจอเสียง
เปิด TalkBack ครับ ของเครื่องของ oppo นะครับผมได้เครื่องใหม่ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ได้เมื่อวันที่สิบหกนะครับ ก็สอนวิธีเปิดกันแล้วกันนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเป็นอย่างนั้นก็ได้ ตัวอย่างนะครับ ลองมาดูครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งการเพื่อยาวการดำเนินการใช้งานได้ชี้ใช้สมมติเพื่อดูการตั้งค่าการการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่าเดี๋ยวผมบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมได้โทรศัพท์ oppo นะครับอันนี้เป็นของ oppo นะกันนะครับ oppo เอ ห้าแปด นะครับ ลองมาสอนไปกันดูนะ
ภาพพื้นหลังและสบายการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
หาการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
หน้าจอจอแสดงเสียงและการสอนจอแสดงผลเสียงและการแจ้งเตือนแบบรหัสผ่านและตำแหน่งความปลอดภัยแบตเตอรี่ฟีเจอร์พิเศษไลฟ์สไตล์ดิจิทัลการตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์การตั้งค่าเพิ่มเติมการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไปเข้าไปครับ
การตั้งค่าเพิ่มเติมปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อการตั้งค่าการนำทางปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานภาษาและการพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูลวันและเวลาการช่วยเหลือพิเศษ
การช่วยพิเศษนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการช่วยเหลือพิเศษเลือกแล้วทั่วไป
ก็การตั้งค่าการเพิ่มการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วก็การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษนะครับ
เลือกแล้วทั่วไปการช่วยเหลือพิเศษกลับปุ่มการช่วยเหลือพิเศษเลือกแล้วทั่วไปการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ทีนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ
วิสัยทัศน์การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
วิสัยทัศน์เราเลือกวิสัยทัศน์นะครับ
การฟังการโต้ตอบความสะดวกสำรวจการโต้ตอบการฟังวิสัยทัศน์การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตก ตกลงที่วิสัยทัศน์ไปนะครับแต่สองครั้งปัดไปเรื่อยๆมันจะมีคำว่า TalkBack นะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเลือกแล้วการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งเพื่อทำรายการหน้าจอการแตะสองครั้งเพื่อ
TalkBack นะครับ
การตั้งค่าการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสอง
มีการตั้งค่า ทางลัดอยู่ข้างหลังนะครับ
การแจ้งเตือนการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
การแจ้งเตือนนะไม่ใช่นะ
การตั้งค่าการแตะสอง
อ่าการตั้งค่าทางลัดนะครับ หาตรงนี้นะครับ ขอ ทบทวนนะครับ อ่า กะเปิดการตั้งค่านะครับ ขอการตั้งค่า การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ การช่วยเหลือพิเศษนะครับ แล้วก็ แตะเข้ามา แล้วก็หาวิสัยทัศน์ แล้วก็แตะของครั้ง แล้วก็ มันจะมีคำว่า TalkBack แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ ถ้าคนทั้งคนตาดีก็แตะครั้งเดียว คนตาบอดก็แตะ สองครั้งนะครับ แล้วก็ทางลัดของ TalkBack เนี่ยมันจะมีทางลัดอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ การตั้งค่าทางลัดนะครับ ก็ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที การตั้งค่า การตั้งค่า หน้าต่างแจ้งเตือน แล้ว Messenger การตั้งค่าแล้ว Messenger ยี่สิบนาทีที่ผ่านมานาทีสองหน้าแรกกลุ่มข้อความการแจ้งเตือนกลุ่มข้อความหน้าต่างแจ้งเตือน การแตะ หน้าแรกกลุ่มข้อความ
หาไม่เจอนะครับว่าจะไป
โปรแกรมเครื่องหมายการตั้ง นาฬิกาโปรแกรม โปรแกรม เครื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์เครื่องการแตะสองโปรแกรมโปรแกรม สี่นาที